สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chipbox นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Maple Story นะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ THAIFC นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ ก็เป็นเกมเมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นมันเป็นของเมื่อก่อนนะ แต่ว่าเซิร์ฟจริงเขาปิดไปแล้ว นี่ผมก็มาเล่นเซิร์ฟ THAIFC นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาเพื่อนๆไปเก็บเวล ไปแบบสอนเก็บเวลตั้งแต่เวลสิบจนถึงร้อยขึ้นนะครับ ก็จะแนะนำสูตรการเก็บเวลของผมในแบบของผมนะครับ ก็ผมเก็บนะก็อันดับแรกนะครับ ก็เวลสิบ เวลหนึ่งถึงเวลสิบเนี่ยเราก็ทำ quest ไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับทำ quest ในเรื่องไปเรื่อยๆ จนมาถึงเวลสิบปุ๊บ ให้เราไปนี่ครับ เปลี่ยนอาชีพของตัวเอง สมมติอยากเล่นอะไรก็ไปเปลี่ยนตามเมืองนั้นเมืองนั้นเมืองนั้นครับ ก็พอพอเปลี่ยนอาชีพเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาเวลให้เป็นคลาสสอง ซึ่งเราก็จะมาเมืองนักธนูครับ เมืองนักธนูนี่ก็จะเป็นเก็บเวลดีสำหรับเวลสิบขึ้นไปนะครับ ก็เราจะมาทางวาร์ปขวามือสุดของเมืองนะครับ ก็นี่ครับผมพาไปเอาละครับ มาถึงขวาสุดของเมืองก็วาร์ปมาก็จะเป็น map นี้นะครับ map นี้ก็จะมีมอนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เราก็จะเก็บเวลที่นี่นะครับนะครับ พวกตีเห็ดเห็ดหัวส้มเห็ดหัวเขียวนะครับ ไปเรื่อยๆ จน จนเราเวลประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบขึ้นไปประมาณนี้ครับ แล้วก็มาวาร์ปมาเรื่อยๆ วาร์ปมาเรื่อยๆนะครับ ก็ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ นะครับ จะมา แล้วก็จะมาตีโกเลมครับ โกเลมนี้เป็น monster เวลยี่สิบสี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเวลขึ้นดีมากครับ เราก็จะเก็บตรงนี้ให้ถึงสามสิบ พอถึงสามสิบปุ๊บ อ่า เราก็ไปทำ quest เปลี่ยนคลาสให้เป็นคลาสสองนะครับ ก็พอเวลสามสิบปุ๊บ หลายคนก็จะสงสัยว่าเวลสามสิบเราจะไปเวลไหนดี ให้มันเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี่คือคลาสสามนะครับ ให้ไปอีกขั้นหนึ่ง เวลสามสิบไปเวลที่ไหนให้ไว ผมตอนผมตอนนั้นผมไปที่นี่ครับ นะครับ โอ โอบิส นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นประมาณนางฟ้า เยอะครับ ตัวไม่ใช่นางฟ้าเลยเป็นตัวแม่มด มันจะเป็นมอนเกิดเยอะมาก เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ครับ อ่า วาร์ปตรงนี้ครับ วาร์ปตรงกลางของเมืองของโอบิท อ่ะ ลงไป เนี่ยครับ ก็จะมีมอนเนี่ยครับ พวกนี้ครับ มอนพวกนี้เยอะนะครับ เราก็ลงมา ลงมาเวล เวล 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 ไปเรื่อยๆครับ นะครับ ลงมา แล้วมันจะมีชั้นหนึ่งครับ เนี่ยครับ ทิกมันจะเป็นให้กระโดด กระโดดก้อนเมฆนะครับ ตรงนี้ครับ พอกระโดดปุ๊บ มันก็จะขึ้นไป เริ่มใหม่ พอเราฆ่า monster ตาย เราก็ลงมา ลงมา เวลอย่างเงี้ยครับ เรื่อยๆ จนมาถึง จาก สามสิบ มาถึงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ครับ เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เวลไวนะครับ ประมาณนี้ ก็พอ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปุ๊บ ผมก็จะมาเวลนี้ครับ นี่ครับ ผมไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร แต่ว่าผมเรียกกันว่าเมืองของเล่นนะครับ เมือง เมืองนี้ครับ เมืองนี้ ก็ไป ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ เราก็จะมาเวลที่เมืองนี้กัน ก็จะไป มันคือ มันเป็นปราสาทตรงกลางเมืองครับ นะครับ ตรงนี้ครับ ก็เราก็จะมาเวลตรงนี้กัน เอา นี่ครับ เวลตรงนี้ monster ตรงนี้ก็เกิด เกิดเร็วดีเหมือนครับ หรือมีอีกที่หนึ่ง มีตรงนี้ครับ ตรงนี้เอาออกมาเรื่อยๆนะครับ หุ่นยนต์สีแดง พอได้ ได้หุ่นยนต์สีแดงปุ๊บ เราจะไปวาร์ปนี้นะครับ นะครับ มันจะ มันจะมีที่เนี่ยเขามายืนกัน แต่มันจะมีที่ยืนสบายสำหรับพวกอาชีพนักธนู พวกนักเวทที่ตัวเปราะๆตีไกลๆอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้มันจะยืนเวลได้สบายเลยครับ สำหรับพวก ก็เราก็เวลตรงนี้ให้เจ็ดสิบเลยครับ ให้เวลแถวนี้ให้เจ็ดสิบ ก็ พอเจ็ดสิบแล้วเราก็ไปทำ quest เปลี่ยนอาชีพของเรานะครับ ก็ พอเปลี่ยนอาชีพเสร็จปุ๊บ เจ็ดสิบ ไปเวลไหนนะครับ ก็ ก็อยู่เมืองนี้ต่อ ผม ผมว่าผมก็อยู่เมืองนี้ต่อนะ แต่ว่าไม่ได้เวลพวกนี้ ลง ลงไปอีก ลงไป นะครับ ลงไปอีก ลงไปอีกประมาณสองชั้นจากหุ่นยนต์แดงนะครับ นะครับ จะเจอนาฬิกาตัวใหญ่ๆ ตรงนี้ครับ นาฬิกาตัวใหญ่ๆ พอเจอนาฬิกาตัวใหญ่ปุ๊บให้ไปวาร์ปด้านขวานะครับ นะครับ จะเจอพวกผี ให้เรายืนตรงนี้ครับ นะครับ ยืนตรงนี้ ตีสองฝั่ง แล้วก็กระโดดขึ้นไป แล้วก็ตีสองฝั่ง ตอนเจ็ดสิบนี้เวลไวมากครับ แถวนี้ เพราะมอนนี่ ถ้าผมจำไม่ผิดมอนน่าจะประมาณเวลเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กระโดดลงมาตีไว้ซ้ายขวา เวลขึ้นไวมากครับ พอ พอเวลตรงนี้สักพักนึง ผมเวลตรงนี้ประมาณ แปดสิบ ถึงเก้าสิบ อ่ะ ถ้าถ้าเกิดตรงนี้เบื่อไวๆ เจ็ดสิบ เบื่อไวๆ ก็ไปนี่นะครับ เมืองนี้ครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบแล้ว เบื่อ เบื่อผีแล้ว เนี่ยไปที่เมืองนี้ครับ เมกาเทียครับ นี่ครับ เมืองนี้ เมืองนี้จะเป็นมอน แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ เมืองนี้ ที่มอนเกิดก็จะมีตรงนี้ครับ จะมีสองที่ ที่เขาจะไปกันบ่อยๆนะครับ ก็จะมี มีตรงนี้ครับ เดี๋ยวพามา เข้าวาร์ปนี้ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะเหมือนประมาณว่ายืน ยืนยิงได้สบายเลยครับ ยืนยิง ยืนตีได้สบาย ก็เวลตรงนี้ครับ สบาย สบายมาก ขึ้นไวด้วยมอน มอนมันจะเกิดไวมากเลยครับ ก็เวลตรงนี้ไปเรื่อยๆครับ ประมาณ ประมาณ เก้าสิบ นะครับ ผมก็เวลตรงนี้ถึงประมาณ เก้าสิบ พอ เก้าสิบ แล้ว พอ พอ เก้าสิบ แล้ว ผมก็เบื่อ ผมก็ไม่รู้จะไปไหน ผมก็มา มาตรงนี้เลย ถ้า เก้าสิบ เบื่อเบื่อ ผมไม่รู้จะไปไหน นะครับ มันอยู่ใกล้ๆกัน กระโดดขึ้นตรงนี้มา เนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะเป็น ผมไม่รู้มันชื่อแมปอะไร แต่ผมเรียกมันว่าแมปผีเก้าห้านะครับ ก็มอนมันเวลเก้าห้าพอดี ผมก็จะมาเวลตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกนักธนูครับ ตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะ มันจะ มันจะ เพราะว่ามอนมันจะเป็นห้องเล็กๆ มอนมันจะเกิดแบบถี่ เราเป็นนักธนู เป็นนักเวทอย่างเงี้ยครับ จะไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าเวลาเราโดน โดนตัวของ monster เนี่ย มันจะโดนแรงมากครับ ก็ที่นี่ก็เหมาะพวกสำหรับพวกมีด พวกดาบ พวกที่มันถึกๆหน่อยครับ ก็อาจจะมาเหมาะกับที่นี่ ส่วน ส่วนนักธนูนะครับ นักธนูหรือนักเวทเนี่ย มันก็จะมีอีกที่นึงครับ เดี๋ยว เดี๋ยว กลับ กลับ กลับไป flea market กัน ไปเมืองเมกาเทียนะครับ มันจะมีอีกที่หนึ่งมันจะอยู่ มันจะอยู่ทางซ้ายครับ ให้มาทางนี้ อ่ะ ผมจะพาไปสำหรับพวกนักเวทนะครับ ก็ตรงนี้บอกว่า ไม่ใช่ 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 ผม ผมพามาผิด นี่ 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 ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็เข้าประตูตรงนี้ เข้าตรงนี้อีกวาร์ปนึง แล้วก็มาเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ยืนบนนี้ครับ เนี่ยครับ นักธนูนักเวทเนี่ยครับ ตรงนี้จะสบายมาก เพราะว่ามันมอนมันจะไม่โดนตัวเรา เราก็จะตีเราไม่ถึง อุ้ย ยกเว้นไอตัวเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับ ไอตัว ไอตัวปลาหน้าสีม่วงๆนะครับ อันนี้จะตีถึง แต่ แต่มันเกิดช้าครับ แต่ว่าไอตัวนี้มันเกิดไวนะครับ เราก็ตีพวกนี้ไปเรื่อยๆครับ ผมมาเวลนี่จะร้อยยี่สิบนะครับ ก็ร้อยยี่สิบก็เปลี่ยนคลาสสี่ พอร้อยยี่สิบก็ <laughs> แล้ว แล้วแต่ทุกคนแล้วครับ เพราะว่ามีหลายที่มาก ก็วันนี้ผมก็มาแนะนำตั้งแต่เวลสิบถึงร้อยยี่สิบนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นต่างจากผมหรือว่าผมอธิบายผิดก็โพสต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็ใครที่อยากเล่นนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ของเว็บนี้ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็มา มาเล่นกันเยอะๆนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ